สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องสุผู้สุคนที่เข้ามาชมคลิปของ ป้าหลนคนขยันเด้อจ้า เมื่อนี้ป้าอี ไปให้ ไปเบิ่งต้นไม้ต้นไม้ไปเบิ่งต้นไม้ที่ปลูกไว้หัน รถบ่ฮอดหนา หนทางยากก็เลยเอาจอดไว้ แล้วก็ย่างไป มาเด้อจ้ามาเที่ยวมาย่าง ใต้คันนานำป้าเด้อไปเที่ยว ภูเที่ยวเข้ากัน <laughs> ป้าก็อีย่างแดดกำลังส่องลัง แดดกำลังขึ้นอันหมอก อันทะเลหมอกก็มี <laughs> มาเบิ่งวิวสวยๆนำป้าเด้อจ้า มาฮอดกลางไร่กลางนา นาเขาก็มีอัน ข้าวเขียวเต็มไปเบิด กำลังอีตั้งท้อง ตีนภูตีนผาก็มีแต่หมอก อีไหลตาจักหน่อยเด้อค่ะเด้อป้าหลนยังบ่มีไม้กันสั่นเที่ย กำลังสั่งอยู่ยังบ่มีไม้กันสั่น ก็อยากถ่ายวิวสวยๆให้สู่พี่สู่น้องเบิ่งเนาะค่ะเนาะ จั่งใดก็มาเบิ่งวิวสวยๆนำกันเด้อจ้าเด้อ มาข้ามไปข้ามนาไปแล้วก็ อีไปแวะ หา ยายกับตาที่อยู่อัน ต่อหน้านี่ก่อนเพราะว่าแก มาอยู่นา สองผัวเมีย มาอยู่ไร่อยู่นาสำบายใจดี หากินหาอยู่ก็สะดวกสบายเนาะค่ะเนาะ ก็เลยนี่ผู้เฒ่าอยู่นา <laughs> น้องสาวอีพ่อ แต่อันอีพ่อนั้นเสียไปแล้วเหลือแต่น้องสาวกับว่า พออัน แฟนเป็นแฟนกัน <laughs> แกก็อีนึ่งข้าวนึ่งปลากินอยู่ไร่อยู่นานี่สองคนผู้เฒ่าก็เลี้ยงงัวเลยบ่ได้ถ่ายงัวให้เบิ่งเนาะ เอาหญ้าให้กินอยู่กลางอันป่าพู้นนะ ผู้เฒ่าไปปล่อยมาแล้วก็เลยมานั่ง เหี่ยงกันใจลอยลิ้นนำกันอยู่ กับลูกกับหลานอยู่นี่ <laughs> เฮ็ดห้องน้ำห้องท่าไว้ ให้ไว้หน้าพี่ก็สะดวกสบายเนาะ เดี๋ยวก็อีย่างต่อไปพู้นน่ะไป สมเบิ่งบ่อนปลูกไม้ปลูก ปลูกไม้หยังก็คือไม้ฮวก ไม้ยางนา นี่นี่คือบริเวณ อันสวนของเมซูน อันนั้นคือเตาเผาถ่านเรา ลูกเคยมาเผา เผาถ่านไว้ไปใช้ที่บ้าน มาชมบรรยากาศท้องไร่ท้องนา อยู่ไร่อยู่นานำกันเด้อจ้าเด้อ พ่อแม่พี่น้อง มาเบิ่งมาชมผู้เฒ่ามาลิ้นนำผู้สาวเฒ่าบ่มีหยัง มาฝากก็เลยซื้อขนมมาให้สองอัน ซื้อขนมมาฝากวันนี้ก็อีไปพูดเนี่ยกลางไร่เออไป ไปเที่ยวเออปลูกไม้ฮวก ปลาปลูกไว้ปีกายนี่เนาะเอาไว้เฮ็ดลำไม้กวาด อันนี้คือต้นยางนาที่ปลูกปีก่อนนี้ ก็เริ่มมีเห็ดขึ้นแล้วจ้ามีเห็ดนางโอกขึ้นได้แล้วแต่ยังบ่กินเทียปล่อยให้เขาเน่าใส่ ปลามันนี้ก่อน ปุ่นก็เป็นไม้สัก บงว่างๆนี่ก็ปลูกยางนาใส่ ยังต้นน้อยอยู่จ้ะ เดี๋ยวอีไปเอาไม้มาเสียบไว้แล้วก็อีนั่นก่อน อันนี้เป็นบักดาบักบักดาเดี๋ยวจะมักสีดา บักดาใน สีส้มๆหนึ่ง <laughs> ก็แต่ก่อนถ้าเป็นเด็กน้อยก็กินดีจังแนวนะซ้ำนี้นะ แต่เดี๋ยวนี้ก็บ่มักปานใดแล้วเนาะเฒ่ามาแก่มาแล้วก็บ่ค่อยกินแล้วเนาะ ขึ้นเต็มเพราะว่าอันนกมันกินแล้วมันก็มาขี้ใส่กลางไร่ มันก็อีขึ้นเป็นโดย ต้นอย่างหนาปลูกไว้บ่ได้มาเบิ่งจักเที่ย ไปเอาไม้มาตอกลักไว้ก่อนแล้วก็อีให้เข้ามา ตัด มาตูบก็ มาตูบก็โหกเนาะ เบิ่งเที่ยบ่ได้มาจักเที่ยมีสุเสียสุอัน หกกะหกมีแต่แมวน้อยอยู่นี่ เขาเอาแมวน้อยมาปล่อย <laughs> ซุ่มไฟใส่ยุง หกเอาแท้ว่า ตูบก็ได้ สุเสียสุอันเดี๋ยวให้มันแดดไปคนอย่างอีมาเหาะซุ่มใส่ไฟ หกให้ อะไรจะบ่รู้ว่าอะไรทำไม บ่ได้มาเป็นอาทิตย์สองสามอาทิตย์แล้ว ก็เลยหกเหี้ยไปเด้ <laughs> อันนี้ก็ป้ารุ่นมาทางปลา ทางปลาแล้วมัก ฮ้อนหนังสะเบยโฮมจังหน่อยกัน ทางออกจากต้นผักหวานขุมต้นผักหวานต้นผักหวานอย่างต้นน้อยอยู่ ขุมต้นผักหวานไปเบิดเหี่ยบักทั่ว อีตัดทิมซ้ำคือว่าเอาไว้กินฟักมัน สีทางๆออกให้จังหน่อยกัน ทางออกจากต้นผักหวานปลูกผักหวานไว้แล้วก็ปลูกต้น ดอกไม้กวาดไว้ ลองเอามาเสียบมาปลูกไว้เบิ่งหันแล้วก็ ใหญ่ดับดีกว่าแล้วเนี่ย เขี่ยเข้าคุมจัง ท่านผู้พัน คุมไปเบิด <laughs> เขี่ยเข้าเกี้ยวนะเขาเอิ้นท่าน ค่ะสำหรับ คลิปที่ท่านผู้ชมได้ เบิ่งได้ชมไปนั้นก็ ผู้ใดได้เข้าไปชมมาชมนำในช่องป้าหลนคนขยันก็ขอให้ โชคดีมีชัยเด้อจ้า ป้าหลนก็บ่มีหยังหลายก็ เว้าก็บ่ค่อยเก่งเนาะ สำหรับคลิปคลิปนี้ก็เอาไว้ส่ำนี้ก่อนเนาะป้าเฮ็ดไม้กวาดก่อนจ้า มาเฮ็ดลงมาเฮ็ดไม้กวาดแล้ว เพราะว่าลูกค้าโทรนำจ้ะ ลูกค้าโทรสั่งก็เลย ต้อง ได้ฟ้าวลงมาเฮ็ดไม้กวาดให้ ให้ตามสั่งของลูกค้าจ้ะ สุดท้ายนี้ก็บ่มีหยังหลาย ป้าหลนก็ขอกล่าวคำว่า สวัสดี